เฮ็ดหยังเนาะพระอาจารย์อยู่ทางผู้ พระอาจารย์โทนกับอันโจแมนพี่น้องพากันเฮ็ดหยังอันน่ะ สิขี่เฮือ <laughs> เฮ็ดหยังพระอาจารย์เอ้ยพระอาจารย์ส้มบรรยากาศธรรมชาติ พากันซาน้ำออกจากเฮือพี่น้อง <laughs> โอ้ยคือมาได้วิวคักแท้บ้าน โดยขะหน่อย บ่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสมองสุบอนสุขุสู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบซ่าแนว บ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่า ทางต่างประเทศ USA เนาะพี่น้อง
เอาไม้พายบ่
ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ในขณะนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่เฮือนน้ำพี่น้อง บ้านเกิดของพระอาจารย์โทนพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนน้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งมาส้ม ลืมปิดเน็ตก่อน
พากันหัววันนี้
<laughs> ลูกพี่กับลูกน้อง มาเบิ่งแม่พระอาจารย์โทนเก็บหมากพริกพี่น้อง ป่า เพิ่นสะโบซื้อเห็ดเพาะมาโลหนึ่ง มาให้เพิ่น เห็ดให้พระอาจารย์โทนซันมื้ออื่นเช้า
คุณขี่เรือไปแล้ว
<laughs> พระอาจารย์โทนก็
เอาไปคือว่าเมื่อเอาไม้พาย
พาย เท่าธรรมศาสตร์บ่
ไม้พาย
พระอาจารย์โทนก็ทั้ง ไปผู้ ไปก็เลขาผู้พายเหือไปแล้วผู้เลขาก็ควักเหืออย่างเดียว หัวหน้าเป็นผู้สะน้ำ
อันน้ำขึ้นมาจนหอดอันตีนเฮือนบ่ น้ำขึ้นมาจนหอดอันน่ะ
ซูมกล้องภาพอาจสิบ่งามไปเลยพี่น้อง
มันแดด
มันแดด
ก็บอกคันแดดเที่ยวนอนจักหน่อยเนาะมันมีแดดเนาะ
<laughs> ชมวิวธรรมชาติ พูนจกโทรศัพท์ออกมาถ่ายเลย
เออเพิ่นจะสิพาย
ไปเลยอองลองอองลองไปเลย ท่านประธานกับเลขา
น้ำหวยมากมากเลยนี่นะ
บ่
มันบกเลยได้มันมาอีกนี่ว่ามือเว้นนี่ หลังหลุดมาเว้นนี่นะน้ำนะ
บรรยากาศงามอะไร
น้ำแม่ชิพูดว่าจะชิพูดว่าชิหวานเดี๋ยวบอกให้หวานบัดนี้มันจะเสียหน้า
เอาบ่ปะคันพ้นตกหลายนี่ละบานบ่ได้บ่
บ่แล้วมันหวานบ่ได้ได้
อ้าว
มันนั่นมันออกได้มันสิเน่า
อันเฮาขาดแล้วเฮาหวานโลดบ่ได้บ่ เฮาบ่ต้องขาดถม
บ่มันบ่ได้มันฝนตกดิ เขาบอกบ่อยากปีนน้ำบ่ได้น้ำมีแต่น้ำหุ่นได้
หากคันเป่งน้ำออกนะ ตกได้หวานได้ คาดแล้วก็หวานโลด คือกะนี่เนาะ
เขาบอกบ่อยากหวาน
เออ กะก็ยาวแล้วได้พี่น้อง โหถ่วมรังนกเขาแล้วได้นี่
ติดหนานี่ก็ใส่ปุ๋ยได้นี่
สิได้ดำแล้วได้นี่
บ่มันก็ได้ดำนะ
อุ้ยยาวเลยพี่น้องกะ เออยาวเลย
ติดหนานี่ใส่ปุ๋ย
งามอลิกะกะดิ
น้ำก็มาเอามองไปกลาง
โถ เบิ่งเก็บมักพริกน้ำปลาก่อนพี่น้อง มักพริกปลูกใส่อันนี้เลยเนาะ
ปลูกใส่ท่อ เป็นตลอด
เออ
บ่ได้มีย่ำบ่ได้เป็น
เป็นหมดแรงหมดพล
หมดแรงหมดพล
อุ้ย
มาแต่ปลูกมาเนี่ยบ่ได้กินหมกพริกอันนี้จะเสือหาวจะเสือ
บ่
กินหมกพริก
เออใส่ผุ่นยังอันนี้ปะผุ่นขี้หมูนี่
ขี้งัว
เออ
บ่ใส่หมดมันดักแดง
ใส่ขี้หมูแล้วมันอยากแดง
ได้เลย ปูนขี้งัวนี่ล่ะเห็นบ่นี่
เออ
บ่ได้ใส่อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อันนั้นได้นี่นะ
อืม
แต่ว่าอันเก็บลงไปให้อันเพิ่นเนี่ยจนสิได้เดือนหนึ่งยังบ่ได้เน่าเพิ่นว่า
บ่
เอาไม่สิเน่ายังเอาพริกบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เออป้าดกอะไรพี่น้องพริกธรรมชาติมาพริกปลอดสารเคมีบ่
เออ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
อืม
ฉีดยายังบ่ได้ฉีดเขาบ่เกิดเพีย
เพิ่นชวนสะโบลงมาเก็บหมักพริกพี่น้องเพิ่นสิเก็บให้สะโบมากินพุ่นน่ะพี่น้อง
มากก็เก็บให้เอ้ยน้องมาเก็บให้
อืม
ก็เก็บไปขายนำ
เออ คือเพิ่นไปหอดเฮา
บ่ได้เข้าไปจะเสือหน้านะ
อืม
โชคไอ้บักโชคไปขายมันก็บ่ไป
บ่นี่จะไปเล่นนั่นแหละ
อืม ปันหมอปันเอาไปผู้นั้นผู้นี้มันเอาไป
อันนี้ต้นมะม่วงยังป่านี่
มะม่วงสามฤดู
เออ
เบิ่งนี่นะหมากมันน่ะหยอดลงน้ำขี้ดินน่ะ
อืม โอ้ เป็นดกป่านนี้เนาะ
หมากมันน่ะ พี่มาทางนี้แห่งลายหมากมันน่ะ พี่ทั้งลุ่มพี่
ใช่
ถ่ายทั้งลุ่มผูกเขาจะถ่ายนะ
ป้าด
ถ่ายทั้งลุ่มนั่น
โอ้พี่น้อง <laughs> ยับย่างอยู่
เฮ้ยตอนน้องบ่มาหมักม่วงโล
สวนแนวโฮมบันสีสว่างฐานลำเงินเด้อนี่พี่น้อง
มะม่วงโลตอนนั้นมันแค่เป็นมาตอนเราต่อถ่ายมะม่วงโลโลน่ะยังมะม่วง
จนปูกับขี้ดินความมันหนักหน่วยเนาะหวานอยู่ป่ะว่ามันสุก
แซ่บมะม่วงอันนี้นะหวาน
บ่เออคือว่ามันโหเหิมแล้วบ่
เออมันเหิมได้นะ
เออ เบิ่งลองวิดก่อนพี่น้อง เหลืองเออเหอะอยู่ อย่าคือมะม่วงสุกเนาะ หักยังแข็ง ต้องเอาเมื่อบ่มเอาอีก
บ่มแล้วบ่มจักเกิน2-3 มื้อให้เอาบีบเบิ่งซิม่วงๆกระปาดมัน
เออ
เกลือก็มี
อืม
นี่นะมันดกแต่แท้นะเป็นตลอดยังว่าบ่ได้ ว่าสิได้กินหมกพริกเป็นตลอดนี่ดอกมันสอดทีเดียวนะเป็นตลอด
เออ คุ้มอีหลีเนาะ ย่านแต่กินน้ำบ่ทันน่ะแหละเนาะ
เก็บนี่แหละเก็บให้น้องนี่แหละหมากซุปมันเก็บมื้อน่ะมื้อน่ะเก็บให้อาเก็ตอาเก็ตมามื้อน่ะเก็บให้อาเก็ต
อืม อืม
เก็บไปให้เขาน่ะ
น้ำก็ขึ้นลายแล้วเนาะในนี้เนาะ
ปลา
อืมหมากมีก็ต้นน้อยๆก็เป็น
มี ต้นนี้น้อยหนึ่ง
ต้นน้อยๆหนึ่งมีลูกเสย มันมีอันนั่งมาจากอันนี้บ่ปะ
สอง มีนางอะไรแซ่บๆได้
เออได้กินเลย
ได้กินแล้ว2 ปี3
อุ้ย
ปีแล้วได้กินนั่น
อันนี้ได้อื
เออ
ม
ปีกปีทำเป็นทำมีแต่หมากหนึ่งปีที่ช่องมาปีใกล้นี่ก็ช่องหมากปีนี้ก็ช่องหมาก 3 ปีเลยได้กินนั่นเอามีต้นนี่นั่นแซ่บ
เออ อืม
อัน มีนางแซ่บพี่ยังนี่
เบิ่งเป็นตาสิบ่ได้กินเนาะต้นน้อยๆ เบิ่งมังม่วงมังมันพี่น้อง อุดมสมบูรณ์มีปูมีปลา เออธรรมศาสตร์อยู่นี่
ว่านี่เบบัวตึกอันนั้นแล้วก็อยากกินปลาซิวแล้วมองปลาซิวแล้วมันไหลนะจำ
เออ
สิเอา
มีฮอตปลาซิว
นะปลาซิวนะแซ่บๆเลยนะ
อื
เอามองปลาซิวมันไหลนะบาทเดียว
ม บ่
จำสิกิน
อืม หยุบหยุบหยุบอยู่พี่น้องเลย
เอามืออันได้ก็ให้แล้วก็มาให้ลูกนี่ไหลให้ ปลาน้องปลาซิวก็มีในเฮือน
อืม
มันตื้อๆไม่ได้เลิกได้นะ
บ่ อืมเจ้าปล่อยปลาแล้วปีนี้
ยัง จะได้ปล่อย
เออ น้ำใสเนาะ
ตั้งแต่ปลาธรรมชาติปลานิลเมื่อวานนี่นะเขาทึกปลานิลนะเอาสะดุ้งทึกเอาปลานิลนะไปปล่อยน้องคุณแน่น้องหันแน่เมื่อวานนี่นะ
เออ อืมน้องใหม่นะก็ปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
เออ
น้องตัวหนักก็ปล่อยเลยทึกเอาปลานิลนี่ไปปล่อย
อืม
เขาทึกว่านี่ได้ฮอตแม่มัน
บ่โอ้ถือว่าบ่ยากได้ปล่อยปลาสะมันออกแม่แพร่พันธุ์อยู่ในนี่เลย
บ่ได้เนี่ยปล่อย
เออ เออต้นมะขามอันนี้ก็เตี้ยหักนี่เนาะขามหวานบ่
ทำหวานกับบ่หวาน มันเป็นมะขามกลาง
เออ อืม
ใช่เฮืออะไร โอ้
ผู้
ฟัง เป็นไข่ มาไปดิแล้วหมอเปียมาเพราะว่า มันจะออกลูกเลยนะ
ปา นหมูสิออกลูกอีกเลย
แต่มือได้นะหมูตัวนั้นคือได้มันเป็นแห้งแท้ผมก็ลูกมือนี่มันคือก็ได้เลยนี่นะ
อืม
เอ้ยยิ้มมาเนาะจะเอาน้องไปยิ้ม
หมู อืม <laughs>
อันมันได้ชุกก่อนนี่ญาติบ่มีผู้กินว่ะยิ้มบ่อยู่
อืมแม่นสุภาพกินบ่เป็น
เออแม่แล้ว
หมูเจ้าบ่นี่นะ
จะไปจะไปยิ้มนี่นะจะออกเลยนี่
เออ ใช่
สามแม่สิออกนี่
เออ แล้วมีผู้ใดจองลูกแล้วนี่
นี่แม่นี่แม่นี่ แม่นี่แน่มีแล้วจองไว้แล้ว
เออ พอจองเมื่อไหร่ เออขายลูกมันโตในใดเดียวนี่
โตหนึ่ง2,100เขาว่ะ
2,100ผู้โอ้
เขาจองไปเลยนี่สามแม่นี่
อืม
แม่นี่ก็บอกมันไม้เลยเราขายลูกมันมืออื่นมือเราจะขายเราจองอะไร
อืมแม่หนึ่งนี่ได้ลูกจักโตอัน
แม่นี่นะบางไหนได้16
ป้า
ตายสองยัง14แล้วก็เรียกเอาไปขนาดยัง
ลูกหมูออกนี่ก็ได้อยู่20,000กว่าบ่
ไม่ขายสุก่อนนี่หมูซาแม่นี่ได้50,000
บ่โอ้ได้หลายอีหลี
มาเอาชุดนี้นี่จะสิได้เท่าไหร่นี่ชุดนั้นมันไม่แม่นโต๊ะ2,000ได้โต๊ะ1,400เขาให้นะ
อืมได้50,000 นะ
ไม่ได้50,000มาชุด
บาดนี้
โต๊ะ2,000
พูนหมูเป็นราคาเนาะ
โต๊ะ2,100บาทนี่นะ
โดยหมูเป็นราคาแท้พี่น้องบัดนี้ลูกหมูตัว2,100ผู้ แต่กี้นะตัว1,400
โต๊ะ1,400
โอ้ได้หลายหมื่นอยู่ดอกนี่เหยียบแสน
ยังมันสิได้จักโต
ผู้บ่จัก
สิได้จักโตเลย
ต้องมาลุ้นว่ามันสิได้จักโตเนาะ
ยังมันสิได้จักโตยังหวะ
แต่ละแม่
แม่นี่นะบางได้นี่นะได้16แม่นี่นะได้11แม่นี่ได้13
เออ
พอดีหมูสามแม่พอดีได้40
แม่นี่ได้13นะ
แม่นี่ได้13
อืม
ชุดนี้จักสิได้จักโตแล้วสุด
ม่านบ่อันนี้ก็ได้
มาแล้วนี่สิออกนี่ไล่กันยังว่าหมูสามโตนี่นะ
อืม
ไล่กันนี่ มันจะออกมาตัวนี้นะบ่เกินมื้ออื่นมื้ออื่นนี่อ๋อ
เจ้าน่ะมีแต่อันผสมเอาแม่พันธุ์มันแหละการให้มันได้ลูกแล้วขายลูกมันเอา เออเจ้าบ่ได้ขายหมูขุน
บ่ได้คุณ
เออ
ยากแบบมัน
บ่ได้เลี้ยงหมูขุน
เลี้ยงแต่แม่มัน
เออเลี้ยงแต่แม่พันธุ์ขายลูก
บางได้นี่กะหมูสองแม่นี่เด้นี่แม่นี่ก็แม่นี่นะได้อัน16โตสองแม่นี่ก็บ่ได้อันขายได้30,000
อืม
ขายตัว2,000ได้บ่
โดย
มันถึงแล้วขายตัว2,000
ปีหนึ่งมันได้ลูกจักเทื่อบาด
สองเถื่อ
เออ
สองแล้วบางมันได้บางเดือนนั่นน่ะนี่บางใดนี่น่ะ
อืมตอนจะไป
เลยนะปี
ตอนจะไปบอกเฮาอันมากินดองบ่าวเทน่าเพิ่นน่ะบ่ก็ได้ลูกเนาะ
เออก็ได้ลูกเออช่วงนั้นแหละมันได้ลูกน่ะ
อืมนี่ก็ได้อีกเลยสิได้อีกแล้ว
เอาเขาจะเอาลูกมันไปเนี่ยบ่ทันได้ขายนั่นน่ะเขาจะสิขายนะแม่มันจะออกเลยน่ะนี่
อืม
สองเถื่อเถื่อที่สามนี่เชิงอีกนี่จะเป็นเถื่อที่สามเป็นเดือน12
เออ
เป็นเดือน12พอดีอันไม่มันชอสามเถื่อพอปีหนึ่งน่ะ
อืม
สามได้นี่เขามันได้อีกเดือนเป็นเดือน12มันได้อีกพอดีสามเถื่อน
โดย เออ
ปีหนึ่งน่ะ
อืม
นี่
โอ้เลี้ยงแต่แม่พันธุ์ขายลูกมัน
บ่ได้อันขายนี่นะบ่ได้อัน
บ่ได้เลี้ยงหมูขุนมีแต่เลี้ยงแต่แม่พันธุ์ขายลูกมัน
อันหมูเทิงตัวนี้กะ
กำไรล้วน
หมูเทิงตัวนี้กะอันเดือนลงได้นี่นะพอดีได้เงิน2,000เล่นน้ำมันนี่
ๆเออหมูเทิกตัวนี้บ่อันเซิงหมดคอกไหม
หมูเทิงตัวนี้แหละ
เออ นี่คือพ่อพันธุ์
อือพอพัน
แม่พันธุ์มีจักโตนี่
แม่พันนาน
เจ็ดโตบ่
เจ็ดโตตัวหมูตัวหมูตัวคนนี้สองโต
เอ
ของตัวหาโต
มีโตใหญ่ๆ
หาโตกับหาโตนี่ก็ขาย แต่ขายลูกมันนี่ก็ได้ 80,000 เลยเด้
เออ
รวม
เขาจะเอามาซ้ำผสมพันธุ์นี่เทื่อละ 2,000 บาทบ่
1,000 บาท
เออ
มาสอง เขามาซ้ำสองแม่ ได้นี่ก็ว่าบ่มี ว่าสิบ่มีเงินอันเสียค่าไฟ เขามาซ้ำหมูพอดี
เออ
พอดีได้เงินค่าไฟ นี่ว่าสิโทรหาเสนา เอาเสนาเสียค่าไฟสดผู้เดียวค่ะ แต่พอดีเขามาซ้ำหมู
ค่าไฟก็ขึ้นเป็นตาหน่ายเนาะ
อันก็คือว่าเข้าไปคือธรรมดา
บ่
บ่ได้ขึ้นนะ
เฮาโลดบ่เคยเสีย 200,000 กว่าก็ 200,000 กว่า
บ่ขึ้นก็ขึ้น มันเฮาบ่ได้ขึ้น
เออ
ธรรมดา เอาของสีก็ 317,000
เออ
ชุดก่อนนี่ก็ 300,000 เท่าใด 300,000 ชุดนี้นะลดได้สุด
บ่
น่าเฮ้ย เขานั่งอยู่ซื่อก็ได้เงินพันเลย ใช่ เอามาให้ว่าซื้อกินกับพี่
ป้า งัว ป้า พี่น้อง งัวลาวหลายอีหลีพี่น้อง โอ้ ป้า มีแต่ตัวงามๆ ตาสะออนหลอกหลอน เฮือนซานเพิ่นพี่น้อง
แล้วหมอกบักนั่นจะเอามาให้ยังลูกเขานั่น
เก็บหมากพริกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พาเลาะ ป้าเพิ่นเก็บหมากพริกมาให้แล้วพี่น้อง ขอบอกขอบใจป้าหลายๆ อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ
เรียนสิต้มแล้วเอาเข้าอันนี้แม่นบ่ อัน
คักคักคัก แล้วผากมะม่วงอันแม่พระอาจารย์โทนผากมะม่วงโลมาให้พ่อใหญ่พี่น้อง หลานมาใส่ตู้เย็นไว้กินผู้เดียวเบิด หลานชายเฮ็ดเส้นพ่อใหญ่แล้ว มาฮอดเฮือนถึงซานแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี